สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็มาต่อกันที่คลิปที่ 7 กันแล้วนะครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเริ่มเป็นการผสมผสานนะครับ ทั้งสมบัติการบวกและการคูณนะครับ เพื่อความรวดเร็วครูจะไปแบบเร็วๆนะครับนักเรียนจะได้ดูคลิปแบบไม่ยาวมากนะครับสำหรับข้อที่1นะครับโจทย์ของเราก็คือว่า 2x นะครับลบ9นะครับมากกว่า 11 นะครับ วิธีทำสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อนี้ลอกโจทย์มาก่อนก็คือจาก 2x นะครับลบด้วย 9 ถึงจะมากกว่า 11 จากที่มันมีการทั้งคูณและบวกลบเนี่ยมันอยู่ในข้อเดียวกันนะครับ วิธีการสำหรับข้อนี้นะครับ จากโจทย์นะครับเราก็จะเห็นว่า 2x นะครับลบออกด้วย 9 ถึงจะมีค่ามากกว่า 11 นะครับ เราก็จะได้ว่าเป็น 2x นะครับมากกว่า 11 บวกด้วย 9 นะครับ ดูนะลบด้วย 9 เราก็ย้ายข้างมาเป็นบวก 9 เราก็จะได้ว่าเป็น 2x มากกว่า 20 นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูว่า 2 กับ x ก็คือคูณกันอยู่นะครับ มันมากกว่า 20 เราก็จะได้ว่าเป็น x นะครับมากกว่า 20 หารด้วย 2 นั่นเองนะครับ จากที่มันคูณย้ายไปเป็นหารนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ว่าเป็น x นะครับมากกว่า 10 นั่นเองนะครับ จากคำตอบที่ได้เราก็ไปเขียนกราฟนะครับก็เขียนขึ้นมาเลยนะครับ1เส้นตรงๆ สมมุติว่าครูวาดตรงมากเห็นไหมวาดได้สุดยอดมากเลย ตอนนี้เรากำลังสนใจเลข 10 ก็คือ x มากกว่าคำตอบที่ได้ตรงนี้นะ ก็คือจะเป็น x มากกว่า 10 สนใจคือเลข 10 x ที่มากกว่า 10 ก็คือจะเป็นตัวโปร่ง แล้วมากกว่า 10 ก็คือไปทางฝั่งขวานั่นเองนะครับ เราก็แก้ได้แล้วง่ายมากๆด้วยเห็นไหมครับสำหรับข้อที่ 1 ดังนั้นเราไปต่อกันที่ข้อที่ 2 กันเลยนะครับ ข้อที่ 2 โจทย์ก็มีความคล้ายกับข้อที่ 1 มากเลยนะครับก็คือว่าวิธีการทำนะครับ วิธีทำก็คือจากโจทย์ 2x นะครับลบ 13 มากกว่า 17 นะครับมากกว่า 17 จากนั้นเห็นไหมครับว่ามัน 2 คูณแล้วลบด้วย 13 ดังนั้นนะครับเราก็เลยจะได้ว่าเป็น 2x มากกว่า 17 นะครับ บวกด้วย 13 นั่นเองนะครับ จากที่มัน ลบอยู่เราก็ย้ายมาเป็นบวกฝั่งนี้ซะ อันนี้คือวิธีการให้มันรวดเร็วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า 2x นะครับมากกว่า 30 นั่นเอง จากที่ 2 มันคูณอยู่เห็นไหมครับ2คูณอยู่ เราก็จะได้ว่าเป็น x นะครับมากกว่า 30 นะครับหารด้วย 2 จากที่มันคูณกันนะครับ ย้ายมาเป็นหาร เราก็จะได้ว่าเป็น x นะครับมากกว่า 15 นั่นเอง เห็นไหมเราได้คำตอบแล้ว เราก็นำคำตอบที่ได้ไปเขียนเป็นกราฟนั่นเองนะครับเราก็จะได้ตรงนี้ว่าวาดกราฟขึ้นมา ตอนนี้เราสนใจเลข 15 นะครับสนใจเลข 15 เราก็เขียนไปก่อนเลยครับก็คือ 15 นะครับ x มากกว่า 15 ก็เป็นตัวโปร่งลากมากกว่า 15 ไปฝั่งนี้นั่นเองครับเห็นไหมข้อที่ 2 ก็ง่ายนิดเดียวนะครับลองทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ลองฝึกดูสำหรับข้อต่อไปนะครับครูอยากแนะนำให้นักเรียนเนี่ยลองหยุดคลิปก่อนนะครับแล้วก็ลองทดด้วยตัวเองก่อนนะครับจากนั้นค่อยไป ดูเฉลยนะครับ ไปต่อที่ข้อที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับข้อที่ 3 นะครับโจทย์ของเราก็คือเป็น 5x นะครับ 5x นะครับบวก 4 แล้วก็น้อยกว่า 29 วิธีการทำนะครับก็คือคล้ายกับข้อที่ 1 และ 2 เลยนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยหยุดคลิปแล้วก็ลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อนนะครับจากนั้นก็ มาดูว่าครูทำยังไงนะครับจากโจทย์นะครับก็คือ 5x นะครับบวกด้วย 4 น้อยกว่า 29 นะครับ ข้อนี้เราก็จะได้เป็น 5x นะครับน้อยกว่า 29 จากที่มันบวกอยู่เห็นไหมครับเราก็ย้ายไปเป็นลบ4นั่นเองนะครับเราก็จะได้ว่าเป็นน้อยกว่า 25 เห็นไหมครับ29ลบ4เราก็จะมีค่าเท่ากับ 25 นั่นเองนะครับจากนั้น 5x ใช่ไหมก็คือการคูณก็ย้ายมาเป็นหารเราก็จะได้ว่าเป็น 25 นะครับหารด้วย 5 นั่นเองเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเราก็จะได้ว่า x นะครับน้อยกว่า 5 นั่นเองครับคำตอบที่ได้นะครับก็คือเป็น x น้อยกว่า 5 จากนั้นนะครับเราก็ไปลากเส้นจำนวนนะครับลากเส้นจำนวนตอนนี้เราสนใจเลข5จัดไปครับเลข 5 คำตอบก็คือ x น้อยกว่า 5 เห็นไหมครับก็จะได้ว่าเป็นตัวโปร่ง x น้อยกว่า 5 เราก็ลากมาฝั่งนี้นะครับนี่คือคำตอบที่เราได้นะครับพร้อมทั้งกราฟอสมการนั่นเองสำหรับข้อที่ 3 ก็สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับไปดูต่อข้อที่ 4 กันเลยดีกว่านะครับนักเรียนสำหรับข้อที่4เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายอสมการคือการไม่เท่ากับนั่นเองนะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับก็คือจะเป็นวิธีทำก็คือเป็น 4x นะครับบวกด้วย 8 ไม่เท่ากับลบ36นะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเป็นบวก 8 จัดไปครับอย่าให้เสียเวลาก็จะเป็น 4x นะครับไม่เท่ากับลบ36ลบ8นั่นเองนะครับมาจากการที่มันบวก 8 ย้ายข้างมาก็จะเป็นลบ8นะครับเราก็จะได้ว่าเป็น 4x นะครับไม่เท่ากับลบ36ลบ8ก็คือลบ44นั่นเองนะครับถ้าใครที่ไม่ได้ตรงนี้ครูต่อยนะครับนักเรียน เราก็จะได้ว่าจาก 4x นะครับ จาก 4x ตรงนี้มันก็คือการคูณเราก็ย้ายไปเป็นหารนะครับก็คือจะเป็น x ไม่เท่ากับลบ44นะครับหารด้วย4นั่นเองนะครับจากลบ44นะครับหารด้วย4เราก็จะมีค่าเท่ากับว่าลบ11นั่นเองนะครับคำตอบก็คือ x ไม่เท่ากับลบ11นะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปลากเส้นจำนวนนะครับและลากเส้นจำนวนเราก็จะได้ว่าตอนนี้กำลังสนใจเลขลบ11เราก็เขียนขึ้นมาแค่เลขเดียวพอจากนั้นนะครับก็คือยกเว้นลบ11ซะลากไปทางซ้ายแล้วก็ไปทาง ขวานั่นเองนะครับเราก็จะได้คำตอบแล้วก็กราฟอสมการเป็นเช่นนี้แหละนะครับไปต่อกันที่ข้อที่ 5 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับข้อที่ 5 ก็เป็นข้อที่ง่ายนะครับวิธีทำสำหรับข้อนี้ก็คือเป็น 5x นะครับลบ10นะครับน้อยกว่าเท่ากับลบ60เห็นไหมครับจากที่มันลบ10ย้ายข้างไปเป็นบวก10นะครับเราก็จะได้ว่าเป็น 5x นะครับน้อยกว่าเท่ากับลบ60บวกด้วย10นั่นเองนะครับสำหรับนักเรียนที่งงนะครับให้ย้อนกลับไปดูของคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าทำไมถึงต้องมาบวกได้ทำไมถึงลบได้นะครับลองดูต่อเลยนะครับเราก็จะได้ว่าตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นลบ60บวกด้วย10ก็คือเป็นลบ50 x ของเรานะครับก็คือลบ50นะครับส่วนด้วย5นั่นเองนะครับเพราะว่า 5x มันคูณกันอยู่ย้ายไปเป็นหารนั่นเองนะครับเราก็จะได้ว่า x น้อยกว่าคำตอบเป็นลบ10นั่นเองนะครับคำตอบได้แบบนี้จากนั้นนะครับเราก็ไปลากเส้นจำนวนนะครับตรงนี้ก็คือจะ x น้อยกว่าลบ10เนาะเวลาเราลากเส้นจำนวนเราก็เขียนแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ตอนนี้เรากำลังสนใจลบ10ลบ10คำตอบของอสมการนะครับก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับลบ10ก็คือจะเป็นตัวทึบแล้วก็น้อยกว่าลบ10ก็คือไปฝั่งนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับสำหรับข้อที่5ก็ง่ายนิดเดียวนะครับนักเรียนจะสังเกตว่า5ข้อที่ครูให้มาเนี่ยส่วนใหญ่คือเป็นเลขที่เราสามารถหารลงตัวทุกข้อเลยเห็นไหมครับดังนั้นสำหรับข้อที่6และข้อที่7เนี่ยครูขอยกตัวอย่างที่มันไม่สามารถหารลงตัวดีกว่านะครับครูขอคิดขึ้นมาเองก่อนอื่นขอ เอากระดาษขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับข้อที่6นะครับครูขอตั้งโจทย์ที่มัน หารไม่ลงตัวดีกว่านะครับแล้วมาดูว่าการหารไม่ลงตัวเนี่ยเราสามารถที่จะลากเส้นหรือแก้ปัญหายังไงนะครับขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าเป็น 5x นะครับบวกด้วย1นะครับ มากกว่าเท่ากับลบ8แล้วกันสำหรับข้อนี้นะครับครูก็จะไปอย่างไวเลยนะครับก็คือเป็นวิธีทำของครูนะครับจากโจทย์ก็คือ 5x บวกกับ1มากกว่าเท่ากับลบ8นะครับถ้าใครที่อยากจะทำดูนะครับก็คือลองหยุดคลิปแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองดูก่อนนะครับต่อไปนะครับเราก็จะได้ว่าจาก 5x บวก1ก็จะได้ 5x มากกว่าเท่ากับลบ8นะครับลบ1นะครับจากที่มันบวกก็ย้ายมาเป็นลบตรงนี้นักเรียนน่าจะทันนะครับก็จะมีค่าตรงนี้นะครับก็คือเป็นลบ9นั่นเองนะครับจากที่5คูณนะครับก็จะได้ว่าเป็น x นะครับมากกว่าเท่ากับลบ9ส่วนด้วย5นั่นเองนะครับเห็นไหมได้คำตอบซึ่งมันหารไม่ลงตัวนะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องไปทำเป็นจุดทศนิยมนะครับหรือไปทำเป็นจำนวนคละนะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนเส้นจำนวนหรือกราฟจากข้อนี้ได้เลยนะครับ ไปเลยครับลากเส้นจำนวนตามปกติที่เราเรียนมานะครับก็คือว่าตอนนี้คำตอบของเราหรือเลขที่เราสนใจก็คือว่าลบ9ส่วน5เขียนเลยครับก็คือเป็นลบ9ส่วน5นั่นเองจากนั้นเราก็จะได้เป็นตัวทึบนะครับเพราะคำตอบของอสมการก็คือ x มากกว่าเท่ากับ ลบ9ส่วน5นะครับก็จะเป็นฝั่งนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครูอาจจะวาดสวยเกินไปนะครับนักเรียนโปรดทำความเข้าใจแล้วก็ทำใจไว้ด้วยนะครับเห็นไหมครับการที่เราไม่ลงตัวเราก็สามารถที่จะเขียนได้นะครับก็คือเขียนเลขนั้นลงมาเลยนะครับก็คือเขียนเลขนั้นลงมาเลยแล้วก็วาดกราฟเป็น ปกตินะครับ เราไปดูกันที่ข้อที่7กันนะครับสำหรับข้อที่7ครูก็ยกโจทย์มาแบบไม่ให้มันลงตัวแล้วกันนะครับก็คือให้เป็น 2x นะครับ ลบ3นะครับน้อยกว่าเท่ากับ18แล้วกันนะครับน้อยกว่าเท่ากับ18เราก็จะได้นะครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับข้อนี้ก็จะเป็น 2x นะครับลบ3น้อยกว่าเท่ากับ18นะครับก็จะได้เป็น 2x น้อยกว่าเท่ากับ18บวกกับ3รวดเร็วนะครับเพราะว่าจากลบไปเป็นบวกนักเรียนน่าจะทันนะครับก็จะได้ว่าเป็นน้อยกว่าเท่ากับ21เห็นไหม 2x นะครับน้อยกว่าเท่ากับ21เราก็จะได้ว่าเป็น x นะครับน้อยกว่าเท่ากับ21ส่วนด้วย2นะครับก็คือนำ2ที่มันคูณอยู่มาเป็นตัวหารนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเราก็ไปวาดกราฟเลยนะครับไปวาดกราฟเลยคำตอบของอสมการของเรานะครับก็คือเป็น x นะครับน้อยกว่าเท่ากับ21ส่วน2นะครับนักเรียนไม่ต้องไปทำเป็นจุดทศนิยมว่ามันได้ 10.5 ครับไม่ต้องไปทำก็ได้นะครับนักเรียนก็เขียนไปเลยนะครับก็คือว่าเป็น21ส่วน2เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวทึบแล้วก็ลากเส้นจำนวนแบบปกตินั่นเองนะครับเห็นไหมครับไม่ว่ามันจะหารลงตัวหรือไม่ลงตัวเราก็สามารถที่จะลากเส้นจำนวนหรือวาดกราฟได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็เอาไว้เพียงแค่7ข้อนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปใน ไฟล์แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับนักเรียน